ไปดีกระทะ กระทะอะไรสนุก คนดูมีอะไรแนะนำผมปะกระทะอะไรที่สนุก มี Hunter Bastion Shapeshifter Mage Preserver Multistriker โอเค ไม่มีอะไรสนุกแล้วไม่ได้ Multi เก้า กากชิบหายกากตรงสามห้าเจ็ดนะ ขึ้นไม่ถึงเก้าสักทีกระทะตะหลิวครับ จริงจริงเอ้ย อยากได้ไอ้นั่นน่ะสองบาทเรื่อยๆ ผมจะโลทิ้งหมด ผมอยากเล่น ถ้ามันมีแล้วก็นะ เป็นพิทเมอันแรกใช่ไหมครับ
No one banana.
ถ้าได้ตา Portal ควรใส่ให้ตัวไหน อยู่ที่ว่าคุณ Portal อะไรอะถ้าคุณ Portal แค่แปดก็ใส่ให้ไดอาน่าก็ได้ มัน combo กับทาริก แต่ถ้า Portal สิบ
No one expects the banana.
ใส่ให้ใคร ก็ได้ครับ ให้แม่งครบสิบพอ ไอตัวที่มาเติมไม่ต้องเปิด trade เลยก็ได้ หรือถ้าชอบเป็นนามิแบบก็ใส่ Portal ให้เว็กซ์ก็ได้ เพราะเว็กซ์คู่กับกาลิโอแล้วก็นามิอีกตัว มันใครจริงๆมันใครก็ได้นะ Portal แปดอะ ไม่ต้องพยายามขนาดนั้นก็ได้ แต่เก่งสุดมันก็ไดอาน่าสองบาทเรื่อยๆ ไหนอะ ไม่อยากได้เลยเลยอะตัวโลก็ไม่อยากได้
Nakama.
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดเติมเกม TFT Mobile ในราคาสุดคุ้มถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์พร้อมทั้งบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม TFT Mobile บนเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้อีกนะ พร้อมกับบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ยิ่งเติมยิ่งคุ้มแบบนี้ต้อง Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม Time to Time to นรย ครับ
There's beauty in each.
รู้จักนรยปะ ถ้าได้สองบาทเรื่อยๆมีโอกาสทำสี่ดาวได้ไหมก็สี่ดาวก็นู่นดันหกดันหกดันเจ็ดอะ เหมือนเดิมอะก็เหมือนหนึ่งบาทอะมันต่างกันไงอะมึงเคยได้หนึ่งบาทเรื่อยๆปะล่ะมันก็เหมือนกันอะได้เวลานรยนะครับ
There's beauty in even the smallest
เจสสองทำไมนะ เปิดเทรดเฮียไม่สักอย่างสัตว์เอาจริงผมอยากเล่นโซอี้ว่ะเฮ้ยอาลี
My
buff มานี่คนดูแต่อาลีก็เล่นกับโซอี้อยู่ดีเดี๋ยวรอบหน้าขายตัวละครจริงๆผมน่าขายไปเลยเพราะกี้ผมแพ้แล้ว เล่นผิดอีกแกชอบห่วงชนะยี่เราต้องขายไปเลยนะไหนๆเราก็แพ้ไปแล้วเดี๋ยวรอบนี้ขายเอาสิบบาท
You think you can win?
อืม ต้องไปอาลีแล้วสินะ ที่แรกผมว่าผมจะเล่น ซิก ซิกอาลีตอนนี้ผมไปอาลี อาลีโซอี้ละอาลี buff มานิดนึงเคยทำเซราฟินสี่ดาวไม่ได้เก่งขนาดนั้นผมยังไม่เข้าใจตัวละครมากกว่าสี่ดาวไม่ได้แปลว่าคุณชนะครับ สี่ดาวแปลว่าแปลว่าคุณทำสี่ดาวได้ครับผมไม่ได้กวนตีนนะการที่คุณได้ตัวละครสี่ดาวแปลว่าคุณทำสี่ดาวได้มันไม่ได้แปลว่า มันทำให้คุณชนะเกมหมัดเอ้ยไม่ใช่หมัดล็อต โอเคมี Witchcraft บวกหนึ่ง สาม trait ขึ้นเลเวล Flexible ได้ Force Much of Pro Hard Commit ได้ Eldritch บวกหนึ่งไอเทมแสงสี่ดาวได้กับห้าบาทสามดาวครับ เก่งเกินไอ้เหี้ยห้าบาทสามดาวอะผมไม่มี ลีเลีย โอเคขอบคุณมาก
The magic is within you.
ก็ จริงๆบอร์ดนี้มันต้อง roll เวลห้าอยู่แล้วใช่ไหมเวลห้าเล่นไอ้นี่สามดาวสามตัว แล้วก็บวกอลิตัวหนึ่ง แล้วก็แปะไพ่อลิแล้วก็เป็นแบชชั่นสี่หรือไม่ก็สกอร่าสี่ส่วนมากก็จะเป็นแบชชั่นสี่กันมีอยู่แล้วสองเฮคาริมสามทาริกสี่ อลิเราขาดอะไรทางนั้นอะก็บูบับปะบูบับนาชอคริลูปสกิลพิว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 อลิก็ไม่ต้องยืนแบบสมัยก่อนก่อนที่ยืนตรงกลางนะลูกแก้วไปกลับอะไรอะไม่ต้องละเฮคาริม เฮคาริมคุ้มกว่าเพราะว่าแปะไพ่ได้เลยอ่าผมผ่านมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าผมผ่านมาห้าด่านนะครับ Prismatic Ticket ติดไปสองที สุดยอดหนึ่งบาทสี่ดาวเก่งประมาณไหน เอ่อเขาบอกเก่งประมาณสามบาทสามดาวอะผู้พัฒนาเขาเคลมว่าประมาณนั้นนะมันก็เลยไม่ได้เก่งมากเพราะสามบาทสามดาวเวลาเราเล่นก็อย่างขั้นต่ำเราก็เล่นทั้งสองตัว ยกเว้นพวกแพทมะเร็งเล่นแค่ตัวเดียวอะไรเงี้ยอืม อืมมาดิมาดิทัวร์นาเมนต์เท่าไหร่หกร้อยสามสิบห้าหน่วย พับพี ผ่านมาหกรอบนะครับไอ้ที่นี่ติดไปสามรอบก็ก็ยังดีถือว่าครึ่งหนึ่งติดไปครึ่งหนึ่งผมรอดูคลิปจีนทำสี่ดาวมากกว่าหนึ่งตัวทำยังไง จงอธิบายให้เห็นภาพน้ำตามาแล้ว ไม่มี ไม่มีบูบับอะมี Statikk Shiv อะ Adaptive ก็ไม่เก่งแล้วอะเฮ้ยรอบหน้าเรา roll รอบหน้าห้าสิบแล้วเพิ่งรู้ว่ามันดองได้เอ่อมันเพิ่งดองได้ตอนเซตเซตสิบเซตไหนวะเซตเนี้ยแหละ เออเซตเนี้ยแหละเซตที่แล้วดองไม่ได้ หนึ่งบาทสี่ดาวที่พอแดกได้จะเป็นวอลวิกใช่ไหมมันก็แบกได้ทุกตัวครับแต่มันถามว่าจำเป็นในการทำสี่ดาวไหมมันก็ไม่อะมันก็แบกได้แต่ต้องการอะไรอะที่หนึ่ง ถ้าต้องการที่หนึ่งก็วอลลิกอะ ถ้าอันอื่นก็ที่หนึ่งให้คุณไม่ได้อะอันอื่นมันก็ได้แค่ที่สองที่สามอะมันมาเป็นแค่กิมมิคให้ทำสี่ดาวเฉยๆอะก็เหมือนที่แชทพิมพ์อะมันสี่ดาวไม่ใช่ win con อะวอลมิกมีแวม วอลวิกมีแวม ปัจจุบันมีแวมด้วยเหรอครับเนี่ยเชื่อผมอยากหยิบมาโล เราคือสวะหมา ดวงเราขยะนะครับ เราจงมองตัวเองว่าเราคือขยะคนหนึ่งที่ไม่สามารถ ก้าวข้ามผ่านตัวเองไปได้นี่เล่น แต้มสุ่ม เออไม่ได้แล้วนะต้องเก็บเจ็ดสิบบาทเสกแวมเสกแวมอะไรมันไม่มีแวม เอาออกไปแล้วโอ้ย ที่ผมเหนื่อยกับการ เหนื่อยการเป็น NaKaMa มากเลย เหนื่อยอัปเดตล่าสุดก็แล้วทำอะไรให้ก็แล้วไม่มีใครสนใจทุกอย่างติดอยู่ในอดีต เฮ้ยชนะเว้ย แล้วเราก็ซื้อบาทนี่คือแพ็กเกจ reroll นะครับ เชื่ออันนี้เก็บได้สามโลอันนี้เก็บได้ไม่จำกัดถ้าดวงดี
There's beauty in even the smallest moments.
แพ็ก เกจ reroll
There's beauty in even the smallest moments.
นี่ dummy
Yes, more magic! The magic is within you.
ป๊อปผมไปไหนป๊อป
The magic is within you.
โอเคพอละแพ็กเกจ reroll Set 12ครับอันสุดท้าย Chaos สี่สิบโลพอแล้ว เอาอย่างอื่นบ้างมันไม่ได้ Prismatic ล้วนนี่อันเนี้ยมันเป็น Prismatic Prelude เนี่ยแต่ก็อาจจะโดน Prismatic ล้วนเราตัวละครที่เราใช้เหลือแค่ทาริกกับไลท์นะมีแค่นั้นแหละ จบเวลแปดแบดสี่แบดสี่สกอร์สี่น้ำตาอยากได้น้ำตาที่สุดถ้าไม่ได้น้ำตาหยิบล็อตได้เจาะเวทอยากได้บูบับอะเกมโอเคโอเคโอเค mana เหลือยี่สิบห้านะครับเอา damage amp จาก blue buff มาสแปมปุ๊บพับปุ๊บพับปุ๊บพับ mana อาริมันล็อกแล้วนะ ไม่ต้องมาถามผมนะว่าทำไมไม่ใส่ Adaptive Helm
Probably take cover.
หัดอยู่กับปัจจุบันบ้างไอ้เหี้ย
The magic is within you.
เฮ้ยคนดูผมโลเวลอะไร ไอ้เหี้ยใครก็ได้บอกผมหน่อยตอนนี้ผมโลเวลอะไร
Here goes everything.
ไอ้สัตว์ เวลห้าไอ้ที่นี่ก็มาอยู่นั่นน่ะมาไม่หยุดสองดาวพอแล้วบาทอ่ะไอ้ไอ้นี่ขาดสามอ่ะ โซอี้ป๊อปปี้หายหมดเลยอาลีไปหาตอนเวลหกต่อได้ <laughs> ไม่ไม่ใส่ adaptive แล้วมึงขำรอทำไมไอพี ไอพีรอขำรอเฉย
These fiends just leave magic everywhere!
นี่ Magic the everywhere
Fiends just leave magic everywhere!
ซื้อไม่ได้อ่ะเชี่ยบาทไปไหนก็ไปปะ
The magic is within you. I'll stay in the forest until I learn how to use Doris.
โอเค อืมถ้างั้นผมขึ้นเวลนะ ผมเอาของแท้งไปให้ลิเลียแทน เพราะเราสามดาวสองตัวแล้วเดี๋ยวไป roll อาลีต่อ ขั้นต่ำขั้นต่ำบอร์ดนี้มันต้องการสามตัว เรามีแล้วสองอาลีแน่ๆอีกหนึ่งก็ต้องสามไอ้เอาจริงๆตอนนี้เราเปลี่ยนของไปให้โซอี้เก่งกว่านั้นนะ <laughs> เอาเข้าจริงแล้วอะตอนเนี้ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนของก่อน <laughs> ใน mobile หมดแรงออกหรอไม่รู้ ผมจะรู้อะไรเกี่ยวกับ mobile อะครับ ใครรู้ก็ตอบน้องเขาหน่อย ไอ้เฮียไม่เคยเล่นใน mobile ไม่รู้โว้ยเดเวลโลอาลีต่อหรือจริงแม่งไม่ต้อง roll อาลีก็ได้นะเนี่ย ผมเล่นโซอี้ได้เลย item โซอี้ก็เล่นก็แบบนี้แหละ พอเข้าจริงแล้ว
Didn't know I could do that.
เชี่ยบาทมันมาอะไรขนาดนั้นวะ ดุบเอาเอาเอา ไม่ไม่ใช่ดุบ เจาะเวท มีละมีละเจาะเวท เชนปะเชนเป็นสี่ อลิ
There's beauty in even the smallest moments.
เชนทำไมเชนมาอีกอะคือมันมันต้องไปเล่นทาริกอะมึงมาทำไมอะ บาทอย่าบาทนั้นกลับมาสองดาว ขายขายทิ้งก็แล้วอะไรก็แล้วนะครับกลับมาอีกรอบ บาทบอกไม่ไปอยู่ฉันจะอยู่ฉันจะอยู่ในบอร์ดนาย ไปที่โซอี้ ไป อืม อืม เฮ้ยมันติด Ascension ชามแต่เรายังไหว ดื้อดังมากน้องคนนี้ Chaos ไอ้เหี้ยผมต้องหยิบ Chaos จริงๆหรอแต่มันคือกฎของ NaKaMa นะครับ โอเคโอเค rocket เหี้ยดีนะไม่ได้ ไม่ได้ที่เหี้ยพีบอกอะ ไอพีมันบอกว่าได้อะไรนะได้ roll อีกสี่สิบอัน เหี้ยดีนะกูไม่ได้สัส
Should probably take cover.
เหี้ยได้ก็เป็นคนตลกอะเอาบอกเลย ดูผมไม่มีแรงโลแล้วเหี้ยผมขำไหมนะ
Here goes everything.
เหี้ยถ้าได้ก็ตลกอะเหี้ย ยังไม่มีแรงโลเลย ขำอยู่ เอ็ก พี ก็หาไม่ออกเออเออ เอ็ก พี ก็หาไม่ออก โลแล้วโลอีกอะ อันนี้ดีสุดนะเราได้ได้ตังค์เขาเรียกว่าอะไรได้ได้ item มาเราควรจะได้ item นั่นแหละเอา item มาสู้ไม่งั้นผมไม่มี augment combat เลยไอ้นี่ก็ roll นี่ก็ roll ดีสุดคือ item อะ item อะไรก็ได้อะ อาริขาดหนึ่งป๊อปปี้ขาดสองถ้าได้อีกสี่สิบก็เป็นสุดยอดการ roll roll จนตาเหลือก ตามันเหลือกเกินนะดิ ป๊อปปี้โอเคป๊อปปี้ขาดหนึ่ง
Here goes everything.
กับอาริเช่นเดียวกัน สวยครับ
You think you can win?
คือไงนะกูต้องเสียตังค์กับมึงกี่บาทเนี่ย เฮ้ยเราทำสามดาวทุกตัวเลยป่ะ เราเราทำเฮคาริมด้วยป่ะ เดี๋ยวขึ้นเวลเดี๋ยวขึ้นเวลเดี๋ยวขึ้นเวลตัวสองบาทมันสามดาวหมดแล้วป๊อปปี้ขาดแค่หนึ่งช่างมัน roll ป๊อปปี้มัน มันเปลืองตังเกินขึ้นเวลไปเติมอาร์เคนาหรือไม่ก็เติมสกอร่าดีกว่าผมเวทเท่าไหร่แล้ววะ เวทจากสกอร่าเอ้ยเวทจากอาร์เคนา
Thank you for indulging.
อ๋อเรายังไม่ได้เติมเพิ่มเลยว่ะมันก็เลยไม่มีอะไรเพิ่ม sniper สามอัน sniper สามอันโซอี้แรงนะ ก็ถอดของให้อาริแล้วให้โซอี้ snipe สามอันนะอ่าเรามีเจาะเวทแล้วผมไม่ต้องการอะไรแล้วผมต้องการของอาริตอนเนี้ยเพราะว่าไอ้นี่ถึกจาก rocket สองอันแล้วตัวหน้าเราอะอาริใส่อะไรอะ อ๋ออ๋อ เดี๋ยวนะแจนเบลอยู่ไหน เชื่อไม่มีแจนเบล หยิบล็อตไปแล้วกันไม่มีแจนเบลอะผมอยากได้ นาชอทูสไม่มีโลเชนกับเฮคาริมต่อครับ เดี๋ยวไปโลเจ็ดโลเจ็ดต่อ ไอ้คอมไอ้ที่คอมแบทนี่เฮี้ยมากเลยนะมอบโล่สามร้อยหน่วยกับตัวละครหนึ่งดาวไหนหนึ่งดาว ผมถามแค่นั้นว่าไหนหนึ่งดาว ซื้ออยู่ดีเพราะว่าซื้อทำไมวะเออจริงก็ไม่มีประโยชน์อะไรปะบาทเดียวช่างแม่ง บอกมันมีดาวเดียวเลย อันนี้ล็อกเก็ตได้โล่เท่าไหร่อะ ห้าร้อย ห้าร้อยอยู่ยี่สิบวิเฮ้ยมันได้เกาะกับต้านทานเวทด้วยเหรอ ไอ้เชี่ยผมเพิ่งรู้นะเนี่ย ไม่เคยมาอ่านนานมากครับ ก็คือได้โล่สองร้อยห้าสิบได้เกาะกับต้านทานเวทด้วยถึกจัด เรายังสู้คันสู้ไม่ได้อยู่ดีแล้วก็ยังสู้สุดยอด fairy fairy สามด้วย ไอ้เหี้ย fairy สามซะด้วยไม่ใช่ fairy ห้า ผมขาดใครเนี่ยผมขาดไลท์ใช่ไหม ไม่ก็พวก อาเคนา อาเคนาครับไม่ใช่ไม่ใช่ไดอาน่าครับ
I feel a blizzard coming.
คุณใครครับเนี่ย เฮ้ยมาแล้ว
Power changes
ไอ้เหี้ยป๊อปไปไหนวะดูป๊อปขาดหนึ่งฮัลโหล งั้นผมไม่เล่นทาริกแล้วปะปกติมันจะเป็นแบชชั่นสี่มีทาริกนะเพราะว่ามันจะเติม portal สาม ก็คือไอ้นี่หนึ่งทาริกสองไลท์สามแต่ว่าเชนเราจะสามแล้วอะงั้นไม่ไม่เติม งั้นผมไม่เติม หน้าเหมือนกันครับ คนละหน้าฮัลโหลใช่ปะวินผมว่า win con เราคือม้าสามเชนสามนะเว้ย อันนี้ไม่ไม่ตลกอันนี้ไม่ติดตลกเนี่ย ผมบอกเลยเนี่ย win con ผม
Tread carefully.
เออ
You should probably take cover.
เนี่ย win con ผม สามสิบถ้าไม่ใส่มันเท่าไหร่อะถ้าไม่ใส่เป็นยี่สิบห้าอ๋อใส่นี่ได้สามสิบได้อีกห้าหน่วยเนี่ยทาริกมาแล้วอะแต่ว่าไม่ทันละเชนขนาดนี้ละ ยกเว้นมีสี่บาทอะสี่บาทเก็บเชนไว้เอ้ยเก็บทาริกไปได้ อุ้ยเชนมาอีก
Tread carefully.
เฮ้ยเชนขาดหนึ่งแล้วถ้างั้นทาริกไปไหนก็ไป เฮ้ยทำเคนแต่ทำเคนผมลงยังไงอะอ๋ออ๋ออ๋อ
It must be done.
ผมผมรู้แล้วผมรู้ละเราควรลงทำเคนแทนบาทอย่างนี้เราเอาเวทเพิ่มครับเดี๋ยวจะขาย item ก่อนอาลีมีนาชอ กับ กับจูกันเลต โอเคอย่างนี้เวทแรงกว่านะเราไม่ต้องสกอร่าสี่ครับเราอาเคน่าเยอะนะเวทห้าสิบห้าหน่วยอะลูกละเท่าไหร่อะโซอี้อะหกร้อย <laughs> เหี้ยแรงจัด เชี่ยแรงจัด ไม่รู้ผมสามดาวเยอะมาก อ่าเดี๋ยวย้ายของแทงไปให้เชนปะ เพราะว่าเชนสามดาวแล้ว ผมพยายามอัพโลอัพโลอ่ะ เอ่ออีกทางอีกท่าหนึ่งคือเวลเก้าได้ครับแปดเก้าเติมสองตัวนี้โลมันมัน เยี่ยผมหยุดโลไม่ได้ไพ่เท่าไหร่อ่ะ damage เวทห้าสิบห้าหน่วยอาลีลูกละเท่าไหร่ ขอดูลูกอาลีหน่อยอาลีลูกละพันเลยเหรอ อาลีลูกละพันไม่ใช่ตายไปแล้วลากันดาวเดียว ดูดูฟิล่าดูฟิล่า ฟิล่าฟิล่าตาย เกวนตาย เฮ้ยเฮ้ยเออ ได้ตังค์ได้ตังค์ได้ตังค์เชี่ยโคตรแรงเลยสัส damage โซอี้แปดพันอาลีหกพันเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าผมสามดาวห้าตัวเราต้องสามดาวหกตัวคนดู เราจะต้อง เอ้ยนี่ไงซื้ออันนี้มาก่อนปะได้ emblem แล้วว่าแรงขึ้นมาอีก เอ้าไอ้แค่มันได้แบชชั่นนี่หว่าสัตว์ คนดูผมขอโทษ ผมผิดไปแล้ว ยังไม่เจอเฮคาริมอะ โลจนกว่าไอ้นี่จะหมดโอเคหมดละ แบชชั่นมันหกไม่ได้ดิอันนี้มันมันได้ชั่วคราวโอเคเฮคาริมขาดหนึ่งละ เราต้องสามดาวหกตัวตอนนี้กี่ตัวหนึ่งสองสามสี่อ่ะห้าตัว โซอี้อาลีลิเลียป๊อปปี้เชนห้าม้าหก เราต้องหกตัวครับ เชนทำไมไม่ไปตรงนู้นนะ ไปเจาะเวทตรงนู้นหน่อยดิ เออ โอเคสวยครับสวยครับ อาลีก็ลาบาดอนอะ มีปะลาบาดอนอะมีลาบาดอนด้วยน้องมีลาบาดอนด้วย หนึ่งพันมันยังไม่แรงครับ หนึ่งพันมันยังแรงไม่พอเฮีย สัตว์เสียใจอ่ะ เอ่อ adaptive chain ก็ได้โอเค adaptive chain แทน เดี๋ยวไปหาอีกชิ้นหนึ่งจาก เดรกอนอยากได้ลาบาดอนอ่ะ เจ็ดสิบหกผมขึ้นเวลได้แล้วนี่หว่า ถอดของไม่เอา โอเคโลหมดละแปดจริงๆก็ขึ้นได้แล้วนะเนี่ยคนดู อ่ะ น้องเหลือเจ็ดคนไอ้เหี้ย อีกแล้วเหรอเราโดนอย่างนี้อีกแล้วเหรอยี่เหลือเจ็ดคนแม่งเอาอีกแล้วเวียดนาม ไม่รู้ผมการันตี top four ผมการันตี top four อยู่แล้วบอร์ดผมไม่ควรแพ้ ไม่เราจะแพ้แชปชิปเหรอแชปชิปแปดอะนะแพ้แล้วเหรอ จริงปะเนี่ย สามดาวห้าตัวนะเว้ย
Have no fear.
ไอ้เหี้ยสามดาวห้าตัวเวลเก้าแบสสี่สกอร์สี่ เสียใจว่ะ นี่ไงห้าตัว เท่าไหร่ละครับเวทหกสิบสามหน่วยหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบหกโซอี้ลูกละเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด เจ็ดร้อยยังไม่ตายเหรอผมว่าเราต้องกระจายป่ะทางนั้นอะให้มัน หมายถึงว่าให้มันแยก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 กัน burst เราไม่เอาทาริกไอ้นั่นเหมาทาริกคนเดียวไปเลย <laughs> นี่แม่งเหมาคนเดียวไปเลย ที่เขาเหมารับจบ เกวนอะไรเกวนอะไรเอ้ยฟิลล่าอะไรน้องคาม่าอะไรตายไปเลยตายไปเลยตายไปเลยผมแรงที่สุดผมแรงที่สุด top four ใช่ปะ ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ละ คนนี้ตาย เฮ้ได้คลิป ทาริกยังอยู่ปะวะ อันนี้แชทแปด ทาริกยังอยู่ด้วยสัตว์ ทาริกยังอยู่ด้วยได้คลิปได้คลิป ผมเหลืออะไรอะเหลือของ อาริใช่ไหม
Thank you for indulging me.
นี่ไงลาบาดอน เชื่อมันจะแรงขนาดไหนวะคนดูจากหนึ่งหนึ่งหกแปด หนึ่งสี่ นะนะนะหนึ่งสี่แล้วเราจะโดนไอ้นี่ปะเนี่ยสี่เป็นห้าเนี่ยสี่เป็นห้าก็เกมพังอีกแพ้อีก ลูกละพันสี่ไอ้นี่ลูกละเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด ไลท์ที่ไม่มี item ลูกละเท่าไหร่ร้อยห้าสิบ ไบอาตายไบอาตายเข้ามาล้วงตายไปเลย ไม่รู้ไม่สนไม่รู้ไม่สน <laughs> ตายที่น้องขอที่สอง ขอที่สอง ทาริกยังชนะอยู่หมวกอาร์คแองอะไรแรงกว่าเอ่ออาร์คแองแรงกว่าแต่ว่า แต่ว่า ผมจะพูดอะไรอะ แต่ว่าผมจะเอาอาร์คแองมาทำไมอะ ในเมื่อในเมื่อบอร์ดมันปิดเร็วอะเข้าเข้าใจที่พูดใช่ไหม น่าจะน่าจะเข้าใจอยู่ เราทำอะไรอะเราโลปาดสามดาวอีกตัว แล้วกูเจอทาริกสามดาวสู้ไงร้อยสิบนี้ต่อลูกหรือต่อ skill ต่อลูกดิไลท์อะก็ไลท์ยิงกี่ลูกก็นับไปดิต่อลูก เอาจริงผมผมมีโอกาสชนะทาริกสามดาวได้นะ ทาริกมันมี damage ปะวะ เอามีเว้ยเอามันมีเว้ยผมนึกว่าไม่มี มันระเบิดตัวหน้าเลยวะถ้า เอาซันซัน มึงแค่อย่าเปลี่ยนสี่เป็นห้าแค่นั้นน่ะ กูขอแค่นั้นน่ะ มึงอย่าเปลี่ยนสี่เป็นห้าได้ไหม ขอแค่ไม่ไม่ขออะไรเยอะ อย่าเปลี่ยนสี่เป็นห้า แค่นั้นน่ะพี่ชาย อย่าเปลี่ยนสี่เป็นห้าใส่กันแค่นั้นพอแต่เขาไม่เขาไม่ได้เจอร่างผมเขาไม่ได้เจอผมอะผมเจอร่างปลอม Shapeshifter ซื้อจ้า ไอ้บาคณะอันนี้ตลกไอ้สัตว์ ซื้อชามดักเลยครับพี่ชาย ซื้อชามดักเฉย ยี่แชปชีฟแม่งสู้ยากจัดอะดูดิโอ้ยผมเกือบแพ้ โอเคเขาตายละเหลือทาริกอะมึงมึงแค่อย่าทำสี่เป็นห้าแค่นั้นอะ ผมชนะ ห้าม ผมต้องหยิบอะไรดักว่าข้างหลังอะไลท์ผมสองดาวแล้ว ผมหยิบมอร์กาน่าแล้วกัน เผื่อมอร์กาน่าเขาสองดาวไอ้ใช่มอร์กาน่าเขาจะสองดาวผมไม่ให้เขา ต้านซีซีอย่าคนดูอย่าขอร้อง ขอร้องครับ ขอร้อง อย่า เขาซื้อชามยังเขายังไม่ซื้อชามเขายังไม่ซื้อชามเห็นปะชามยังไม่ขึ้นอย่า ห้ามโอเคตังค์เขาหมดละ เรามาดูอีกหนึ่ง fight ครับมาดูอีกหนึ่ง fight ตึงๆตรงนี้เรามาลิ้มรสกันอีกหนึ่ง fight ตึงๆในเมื่อผมชนะจากบอร์ดนี้โดยที่ผมไม่ได้ขยับอะไรผมก็ไม่ขยับอะไรเหมือนเดิมนะ เหมือนเดิม มา มาดิ มานี่ดิเฮีย สามดาวกี่ตัวนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวปะ กี่ตัวไม่รู้จำไม่ได้นั่นแหละห้าหรือหกตัวนั่นแหละ ทาริกทาริกกำลังเจ็บทาริกเจ็บหนักทาริกเจ็บหนักทาริกโดนซีซีทาริก เกมแม่งโคตรมันเลยเฮ้ย เกมแม่งโคตรมันเลยมันน้อง สบายสบายครับมีลุ้นมีลุ้นนิดนึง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 แบบไลท์ไลท์มันซอนย่าหลบเราหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัว ก็คือเราต้องสามดาวหกตัวนะครับเราถึงจะไหว หกตัวนะครับ Lady and Gentleman เขาตัวเดียวเขาสู้เราไม่ได้ใช่ปะล่ะใช่ปะล่ะ อันนี้เวียดนามฉุนนะครับชนะสี่บาทสามดาว ถ้าเป็นสี่บาทสามดาวตัวอื่นไม่น่ารอดปะก็ถ้าเป็นถ้าเป็นนาซาดายากสุดถ้าเอาตัวหน้านะถ้าตัวหลังผมแพ้อยู่แล้วครับถ้าไลท์สามเราแพ้อยู่แล้ว คาริต้าสามอะไรเงี้ยเราเขาแพ้อยู่แล้วพี่ต้องซื้อชามดักอันนี้ผมผมหาอันนี้มากเลย <laughs> โลหะชามอันนี้ต้องขอบคุณ Prismatic Ticket กับ Invested Plus นะครับถ้าเราไม่มีสองอันนี้ถ้ามีแค่ Prismatic Ticket อ่ะผมก็ทำภาพนี้ไม่ได้ เงินผมเยอะไม่พอดวงผมมันสว่างหมาผมก็เลยมองว่าเอาสองอันนี้มาโลรัวๆเลยอ่ะใช่แม่งรัวจริง แม่งรัวจริงหกตัวแต่เลย ไม่ขอบคุณเคออสหรอกครับอ๋อ โอเคขอบคุณเคออสนะครับที่ที่ไม่ออกเป็นเงินที่ไม่ออกเป็นสามบาทสามดาวที่ไม่ออกเป็น เอ่อ เอ็ก พี ที่ไม่ออกเป็นโลขอบคุณครับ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  ขอบคุณมากนะครับ คือถ้าถ้าแม่งออกสิ่งที่ผมพูดมาเมื่อกี้ไอ้ที่ผมแตก เนี่ยเมื่อกี้เราเราถึกจาก rocket สองอันมากเลยไอ้ถ้าถ้าเหล็กมันมี damage นะหลังจากมัน cast เหมือนแบบ cast ระเบิดเสร็จตู้มันมีมันมี damage แต่ว่ามันปิดปิดเราไม่ได้เพราะว่า rocket สองอันคุมคุมเราไว้ Chaos สี่สิบ roll ผมว่าแพ้ Chaos สี่สิบ roll ก็ก็น่าจะแค่ที่สองนะแพ้ทาริกเราสู้ผมสู้ทุกบอร์ดได้อะไม่น่าจะที่สามด้วยซ้ำผมสู้บอร์ดนี้ไม่ได้บอร์ด Shapeshifter แปดอะคือกว่าจะสู้ได้แม่งตัวหน้าแม่งหนาเกินกว่าจะฆ่าตาย Chaos สี่สิบ roll ก็ได้คลิปตลกคลิป เหี้ยหาจัด
諦めろ悪いやからあんたらなんかじゃ束なってもかなわん。クワバラクワバラクワバラ何も止まらん。